ไม่ผิดหวัง ซุปเปอร์เล็กเพชรจีจ้า ปิดเกมไวคว้าชัยแพ็คคู่ศึก ONE Fight Night สิบสอง จบลงไปอย่างดูเดือดเลือดพล่านสำหรับศึก ONE Fight Night สิบสอง ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา โดยสองนักกีฬาตัวแทนจากประเทศไทย ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า เปิดโหมดโหดชนะ ที เค โอ สุดสวยขณะที่เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ปิดเกมไวประเดิมชัยสุดปังบนเวทีระดับโลก คู่เอกของรายการ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า ราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอกลับมาทำหน้าที่รั้งเก้าอี้เบอร์หนึ่งของ ranking ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทเผชิญหน้ากับทาเกียคาลิลอฟ นักมวยจอมซ่าจากแดนหมีขาว เริ่มยกแรกซุปเปอร์เล็กเปิดเกมไม่ยั้งด้วยอาวุธชุดใหญ่ทั้งหมัดเท้าเข่าศอกจน ทาเกียเปิดตำราตั้งรับไม่ทันภาพรวมยกต่อมาซุปเปอร์เล็กยังเดินหน้าสาดอาวุธทั้งคลังแสงทำเอา ทาเกียแผลแตกเลือดอาบต้านความแกร่งไม่ไหวถอยไม่เป็นทรงกรรมการเห็นท่าไม่ดีจึงสั่งยุติการแข่งขันในนาทีที่หนึ่งนาฬิกาสี่สิบสองนาทีของยกสองส่งให้ยอดมวยชาวไทยรั้งเก้าอี้เบอร์หนึ่งของ ranking ONE มวยไทยไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ขณะที่เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม มวยหญิงแกร่งขวัญใจคนไทยขึ้นประเดิมสังเวียน ONE เป็นครั้งแรกในกติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ พบลาราเฟอร์นันเดสกำปั้นสาวชาวสเปนเกมนี้จบเร็วเกินคาด เพชรจีจ้า ไม่พูดพร่ำทำเพลงชิงจังหวะซัดหมัดขวาเข้าเต็มขมับลารา จนเซทลา เพชรจีจ้า ไม่ปล่อยให้เกม ยืดเยื้อรัวหมัดปืนกลใส่ไม่ยั้งจนสาวแดนกระทิงดูยอมจำนนหมดทางป้องกันตัวเองกรรมการทนดูไม่ได้จึงเข้ามายุติการแข่งขันหลังเสียงระฆังยกแรกดังขึ้นเพียง ยี่สิบหก วินาทีส่งให้สาวแกร่งชาวไทยประเดิมชัยไฟแรกสุดสวยพร้อมรับโบนัสจากบิ๊กบอส ชาตรีสิทธิยอดธง ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีนักกีฬาฟอร์มจัดที่รับโบนัสคนละ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐไปอีก สี่ คนได้แก่ บ็อกดันชูมารอฟ อักบ้าอับดุลลาเอฟ อาเมียอาลีอักบารี และแกรี่โทนอน สรุปอีเวนต์นี้มีนักกีฬารวม ห้า คนทุบโบนัสแตกกระจายเกือบ เก้า ล้านบาทสรุปผลการแข่งขันทุกคู่ในศึก ONE Fight Night สิบสอง คู่เอกซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าชนะ ที เค โอ ทาเกียคาลิลอฟนาทีที่หนึ่งนาฬิกาสี่สิบสองนาทีของยกสอง มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสองห้า ปอ แกรี่โทนอนชนะ submission ชามิลกาซานอฟนาทีที่สองนาฬิกายี่สิบหกนาทีของยกสอง การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ อาเมียอาลีอักบารีชนะ submission ดัสตินจอยสันนาทีที่หนึ่งนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของยกแรก การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฮฟวีเวท สองสองห้าสองหกห้า ปอ ยูยาวากามัสึชนะ ที เค โอ เซียเหวยนาทีที่สองนาฬิกาสามนาทีของยกแรก การต่อสู้แบบผสมผสานแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้าศูนย์ ปอ อักบ้าอับดุลลาเอฟชนะ ที เค โอ อารอนคานาเตนาทีที่ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีของยกแรก การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าห้า ปอ เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มชนะ ที เค โอ ลาราเฟอร์นันเดสนาทีที่ศูนย์นาฬิกายี่สิบหกนาทีของยกแรก มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ บันมาตัวจีชนะคะแนนเอกฉันท์วอลเตอร์กอนซานเวส การต่อสู้แบบผสมผสานแคทเวท หนึ่งร้อยส สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า ปอ แทมมี่มูซูเมกีชนะคะแนนเอกฉันท์อมานดาอาลาคิน ปล้ำจับล็อกรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสองห้า ปอ บ็อกดันชูมารอฟชนะ ที เค โอ คอนสแตนตินรูซูโดยนาทีที่ หนึ่งนาฬิกาสามสิบสามนาทีของยก สาม คิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวท หนึ่งห้าห้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ ปอ